สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือวิหารพุทธศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ซึ่งอยู่ด้านล่างนะคะ โดยวิหารนี้เนี่ยจะอยู่ด้านล่างก่อนที่จะขึ้นไปเขาสแกกังค่ะ และตรงนี้เราจะเห็นบันไดทอดยาวนะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นที่พระสงฆ์เนี่ยลงมาจากบันไดตรงนี้นะคะ ลงมาก็คือให้ใส่บาตรเทโวค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่ Amazing มากๆนะคะ อยากจะบอกว่าตรงวิหารพุทธศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ ความพิเศษของพระพุทธรูปองค์นี้ก็คือที่เศียรของพระองค์ค่ะ ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ อายุอานามก็ประมาณ สองร้อย กว่าปีเลยนะคะ ว่ากันว่าได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมีประวัติพื้นเพเป็นคน Uthaithanee ค่ะ แล้วหลังจากที่เราสักการะที่วิหารเสร็จนะคะ เราเห็นบันไดเมื่อสักครู่แล้วเนาะ เราถ้าเราจะขึ้นไปที่เขาสแกกังค่ะ เราสามารถขับรถขึ้นไปได้นะคะ จะถัดไปอยู่ข้างๆสนามกีฬาจังหวัดค่ะ แล้วก็ นี่ถ้าขึ้นไปบนเขานะคะ ก็จะมีระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร ข้างบนนะคะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยค่ะและนี่นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่บนเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น รอยพระพุทธบาทจำลอง วิหารพระพุทธรูปมากมาย ศาลเจ้าจีน แล้วก็ยังสามารถชมวิวเมือง Uthaithanee ได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวค่ะ ที่แห่งนี้นะคะหรือว่ายอดเขาสแกกังนะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาว Uthaithanee เลยค่ะ แล้วก็เป็นที่ตั้งของวัดสังกัดรัตนคีรีค่ะ ใครไปอุทัยนะคะ ก็ต้องไม่พลาดวัดนี้อย่างแน่นอน ด้านบนนะคะ อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ มีจุดให้สักการะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อ สามารถเดินได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็เดินได้นะคะ เพราะว่าเราเอารถไปถึงที่ด้านบนได้เลยค่ะ ไม่ต้องขึ้นบันไดที่โชว์ให้เห็นตอนแรกนะคะ วัดมีความสวยงามแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลย อย่างตัวส้มกับโจเองนะคะ ได้ไปที่นี่หลายครั้งมากๆ ก็มีการ ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้เพิ่มขึ้นมาค่ะ และล่าสุดที่เราไปเนี่ย ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์เมือง Uthaithanee ด้วยค่ะซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าประวัติความเป็นมา แล้วก็มีความทันสมัยมากๆเลยค่ะ สามารถเดินไปชมได้นะคะ นี่นะคะเราสามารถชมวิวเมืองอุทัยได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ตัววัดนะคะก็อยู่บนเขาอย่างที่บอกค่ะ แล้วก็มีสถานที่กว้างขวางมาก สังเกตไหมคะว่าส้มถ่ายเนี่ยยังไม่ติดใครเลยนะคะ บริเวณตรงนี้ด้วยค่ะ ก็จะมีขึ้นลงบันไดบ้างเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าเป็นระยะทางที่ไม่มาก ก็ถ้ามากับผู้ใหญ่นะคะ ก็อาจจะดูแลท่านนิดนึงอะค่ะ เป็นยังไงคะ มีจุดให้สักการะ แล้วก็ เขาเรียกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็คือในพิพิธภัณฑ์ค่ะ ซึ่งมีการเล่าเรื่องของจังหวัด Uthaithanee ได้อย่างทันสมัยแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ เป็นยังไงคะ พิพิธภัณฑ์สวยงามอย่างที่โฆษณาไว้จริงๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงอย่าลืมแวะไปนะคะ วัดสังกัดรัตนคีรีที่จังหวัด Uthaithanee ค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ที่ Uthaithanee นี่เอง แล้ววัดหน้าจะเป็นอะไรมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ